วันที่ สิบสี่ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมสัมมนาคณะกรรมการชุมชน ประจำเดือนธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ สถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี พนักงานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง คณะกรรมการชุมชน และประชาชนในเขตเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้ามามีส่วนร่วมในการพบปะพูดคุย แลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะ ในการแก้ไขปัญหา และรักษาประโยชน์สาธารณะ ณ ห้องประชุมชั้น สาม เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี